ประเดิมรายแรก เจนนี่เอาจริง ใครปากแจ๋วเตรียมโดนแบบนี้ มีแฟนคลับติดตามจำนวนมาก แต่ก็โดนดราม่ามาเยอะพอสมควร สำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่ไม่ว่าเธอจะขยับตัวทำอะไร โพสต์ภาพไหนก็โดนจับผิดสังเกต จนเกิดดราม่า ชาวเน็ตถกเถียงกันสนั่นโซเชียล แถมเจอเกรียนคีย์บอร์ดด่าหยาบจนเกินรับแถมเจอเกรียนคีย์บอร์ดด่าหยาบจนเกินรับไม่ได้ ต้องขอจัดการด้วยทางกฎหมาย ล่าสุดเธอแชร์ตัวอย่างของบทลงโทษจากเกรียนคีย์บอร์ด ทั้งชดใช้ค่าเสียหายและโพสต์ขอโทษ โดยชาวเน็ตรายนี้โพสต์ว่า ตามที่ข้าพเจ้ากมลพันธ์ก้องเสียง ได้กระทำการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาต่อเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ให้ได้รับความเสียหาย จนถูกหมิ่นเกลียดชัง โดยไม่รู้ข้อเท็จจริงที่ถูกต้อง และไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ขณะนี้ข้าพเจ้าสำนึกผิดในการกระทำดังกล่าว จึงได้ชดใช้ค่าเสียหาย และทำการโพสต์ข้อความนี้ เพื่อขออภัยไปยังเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ต่อเนื่องเป็นเวลา สิบห้า วัน โดยไม่มีการโต้แย้งใดๆอีก ทั้งนี้ในโพสต์นี้ ข้าพเจ้าจะตั้งค่าเป็นสาธารณะ และอนุญาตให้แชร์เป็นวิทยาทาน แฮชแท็ก วันที่หนึ่ง แฮชแท็ก ขอโทษเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ในขณะที่เจนนี่ได้แชร์และระบุข้อความเพิ่มเติมว่า ขออนุญาตแชร์เป็นวิทยาทานค่ะ ท่ามกลางชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์ อยากเห็นข้อความของเธอคนนี้ก่อนที่จะโดนฟ้อง บางก็บอกว่าเป็นสิ่งที่ควรได้รับบทลงโทษแล้วต่างๆนานา ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee dot com